อายไลเนอร์ตัวนี้นะคะของยูสุนะคะยูสุ by Fufushi ซึ่งมันเป็นยี่ห้อที่ดังมากในญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะได้รางวัลด้วย เลือกมาเป็นสี brown นะคะ แพ็กเกจเขาก็คือตรงนี้มันเป็นกระดาษอะ ก็ด้านหลังมันก็จะมีหุ้มให้แกะอย่างนี้นะคะ คือตัวที่ดังอีกตัวของเขาคือลิปนะคะ ซึ่งทรายอะซื้อแล้วแต่ว่ายังแบบไม่ได้ถ่ายรีวิวนะคะ อ๋อ อุ้ย The part of you and fade the beauty อ๋อ เขาก็จะมีบอกว่ามันมีสีไหนนะคะ คือมันมีประมาณ10กว่าสีอะเยอะมากแบบ หัวเขาก็ เป็นปลายพู่กันนะคะ เส้นก็คือคมนะ คือด้วยความที่มันเป็นสีน้ำตาลนะคะ สีมันจะแบบไม่ได้เข้มมาก แต่ว่าจะรู้สึกว่ามันเขียนง่ายนะคะ แล้วสีก็คือชัดนะเอาจริง แต่ว่าพอเทียบกับสีดำมันอาจจะแค่ดูแบบเฮ้ยเหมือนสีมันอ่อน มันไม่ชัดหรือเปล่าแต่ไม่ใช่นะคะ เพราะมันเป็นสีน้ำตาล แล้วรู้สึกมันเขียนง่ายดีนะ มันแบบลื่นอะเวลาเขียน โอเค ใช้แบบโอเคเลยนะคะ มันแบบเขียนง่ายดีอะแล้วแบบ เส้นมันก็ชัดค่ะ